Sonya พาเที่ยว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ ที่ Sonya อยู่ที่ประเทศจีน แล้ววันนี้ Sonya จะพาไปเที่ยวที่ภูเขาหิมะมังกรหยก การมาเที่ยวประเทศจีนในทริปนี้นะคะ ที่นี่เป็นเป้าหมายอันสูงสุดที่ Sonya อยากมาประเทศจีนเลยละค่ะ วันนี้วันที่ 14 พฤษภาคม 2023 วันอาทิตย์นะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยเราจะต้องขึ้น ไปที่ภูเขาเมื่อวานนี้วันศุกร์นะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าไกด์ท้องถิ่นเนี่ยเขาจองตั๋วขึ้นกระเช้าไม่ได้ก็เลยเลื่อนมาเป็นวันนี้ เมื่อวานนี้เรานอนที่แชงกิล่านะคะ เราก็เดินทางจากแชงกิล่ามาที่นี่ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมง แล้วตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ คิวกระเช้าของเรานี่ขึ้นประมาณ 11โมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 9 โมงกว่าแล้วค่ะ วันนี้เราก็เตรียมตัวมาพร้อมเลยนะคะ เนื่องจากบนภูเขาเนี่ยยังไงก็0 องศาแน่ๆ ตอนนี้อากาศข้างล่างนะคะ ที่ประเทศจีนตอนนี้ที่เรามาเนี่ยเย็นตลอดเลย อุณหภูมิจะอยู่ที่ 10 องศา 15 องศา 20 องศา 8 องศาอยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะคะ คืออากาศดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงก็ฝนตกปรอยๆด้านล่าง นั่นหมายถึงว่าข้างบนถ้าฝนตกแบบนี้แสดงว่าเราก็จะเจอกับหิมะ คุณสมศักดิ์ไกด์ของเรานะคะ เป็นไกด์คนจีนที่พูดภาษาไทยได้ เขาก็พาพวกเราเดินเข้าไปข้างในนะคะ เราก็ทยอยเดินกันเข้าไปฝนตกปรอยๆนะคะ เราไม่มีร่มแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ยังเดินได้สบายนะคะ ไม่ได้เปียกอะไรเลย พอมาถึงด้านในนะคะ เราก็ยังต้องนั่งรอคิวกันอยู่ แล้วก็ถ่ายรูปเล่นกันสักหน่อยนะคะสองลุงป้า ซีก็สบายสวยกำสกำสิถอยอะ กสิถอยอะ และนี่ก็คือบรรยากาศด้านในนะคะ ที่พวกเราเดินเข้ามาแล้วประมาณหนึ่งตึกอะแล้วก็เข้ามาอีกตึกหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะรอขึ้นกระเช้า แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือออกซิเจนที่พวกเราต้องมีติดตัวคนละหนึ่งกระป๋องนะคะ เพราะว่าอากาศที่นี่ค่อนข้างออกซิเจนค่อนข้างเบาบางนะคะ เราจะต้อง ถึงแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวขึ้นกระเช้านะคะ แล้วเขาข้างล่างนี่เขาก็มี เสื้อกันหนาวให้เช่า ถ้าเช่าก็จะเป็นเสื้อกันหนาวแบบนี้นี่นี่นี่สีแดง นี่เขาใส่กันเป็นแก๊งเลย <laughs> วันนี้ตอนนี้ข้างบนนะ ตอนนี้ข้างบนหิมะกำลังตกเลยทุกคน เย้ คนเยอะมากๆเลยค่ะ วันนี้วันที่มานี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เราถูกเลื่อนจาก เมื่อวานนี้มาเป็นวันนี้นะคะ แต่ปรากฏว่ามาวันนี้ดี เพราะว่า หิมะตก
ขอขึ้นให้ผมนะครับ คนนั้นหนึ่งไป number
เก็บไว้เป็นที่ระลึก ของหนูเลข9ลุงเลขอะไร เลข4เลข8เหรอ คนก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ทุกอย่างก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ไม่แออัด เย้ ได้เวลาขึ้นกระเช้าแล้ว เท้าปรากฏว่าเราได้เข้ากรุ๊ปเดียวกันหมดเลย
อารมณ์เหมือนกระเช้า
เย
พวกนั่งขึ้นหิมะต้องรีบขึ้นอ่ะมันไหลไปเรื่อยๆมันไม่เบรกไม่อะไร
้ ช้าไม่ได้ นี่
ถ่ายได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
ถ่ายได้ไหม
ไม่อะไรนะคะ
หนูถ่ายไหม
พี่ๆน้องๆที่ขึ้นกระเช้ามาด้วยกันนี่ก็จะเป็นคนที่มากรุ๊ปด้วยกัน แล้วก็เราทานข้าวด้วยกันทุกวันนะคะ
พอได้
ก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ดีมากๆเลยค่ะ ก็จะมีพี่อยู่คนหนึ่งเขาไปต่างประเทศเขาไปบ่อยมากแล้วเขาก็ไปทั่วโลกเราก็ได้ถามโน่นนี่นั่นเขา เราก็จะได้ประสบการณ์ดีๆของคนอื่นมา แล้วก็เวลาเราไปเที่ยวที่ไหน เราก็จะได้ไม่พลาด
ที่ปัดน้ำฝน
Sonya เก็บภาพมาฝากทุกคนแบบละเอียดเลยล่ะค่ะ งั้นก็ชมบรรยากาศเพลินๆกันไปเลยนะคะ
อ๋อก็สวย
หิมะแล้ว เย้
อืม
<laughs>
โอ้โห โอ้ย โอ้ย เสียวตรงข้อต่อได้นะจ๊ะ
บรรยากาศดีมากๆเลยล่ะค่ะ จากหยดน้ำฝนกลายเป็นเกล็ดหิมะ บรรยากาศสวยงามเกินคำบรรยายเลยล่ะค่ะ
Got kick.
โอ้โห ไม่รู้จะถ่ายตรงไหนก่อนดีเลย เฮ้ยลุงสวยมาก
เตรียมตัวลง
เราก็ใช้เวลานั่งกระเช้ามาประมาณ 10 กว่านาทีนะคะ
โอเค
ก็ถึงด้านบนแล้วค่ะ Sonya ว่าหิมะตกแบบนี้กำลังดีนะคะ ไม่หนักเกินไปแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปบรรยากาศกำลังโรแมนติกเลยละค่ะ Sonya ก็ไม่ได้เอาหมวกมานะคะ เอาแต่เสื้อกันหนาวติดลบมาใส่รองจอนมา ก็ไม่คิดว่าจะต้องใช้หมวกไม่รู้ว่าหิมะจะตกนะคะ ก็เลยเอาผ้าพันคอมาทำหมวกแล้วกัน ค่ะ Sonya ก็เดินเล่นแล้วกันนะ แล้วก็เอาภาพบรรยากาศมาฝากนะคะทุกคน ภูเขาหิมะมังกรหยกเป็นสถานที่ที่สวยงามติดอันดับของโลก
นี่เที่ยง
เป็นภูเขาที่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของ
จ้ะจ้ะ
ไปเที่ยง
เมืองลี่เจียง และยังถือว่าเป็นภูเขาที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ดีที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศจีนเลยล่ะค่ะ มีความสูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 4,506 เมตร ภูเขาหิมะมังกรหยกประกอบด้วยยอดเขา 12 ยอดนะคะ ยอดเขาหลักมีความสูง 5,596 เมตร จากระดับน้ำทะเลนั้น ก็ยังเป็นยอดเขาที่ยังไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถพิชิตได้นะคะ
สวยมาก
แต่อากาศที่ตรง
ชาวนาซีที่เป็นชาวพื้นเมืองของเมืองลี่เจียงนะเขาเชื่อว่าภูเขาหิมะมังกรหยกเนี่ยเป็นภูเขาที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นด้านบนที่มีความสูงระดับ 5,596 เมตรเนี่ยยังไม่มีใครสามารถพิชิตบนนั้นได้นะคะ
สุดยอด
ขอบคุณพระเจ้าเนาะที่พระองค์ปรับอากาศให้ลุงเมื่อวานเนาะ
Yes ไม่งั้นเนาะ ไม่งั้นเราก็แข็งแรง
เมื่อวานนี้ที่เรานอนที่แชงกีล่านะคะ ความสูงจากระดับน้ำทะเล 3,500 นะคะ คุณลุงก็มีอาการแพ้ความสูงขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัว ก็ค่อนข้างจะเหมือนคนไม่สบายเลยนะคะ แต่พอนอนตอนกลางคืนแล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาอาการก็ปกตินะคะ แต่ก็ดีที่ว่าถ้าเมื่อวานนี้ถ้าคุณลุงมาที่นี่ก่อนนะแล้วไม่ได้ปรับระดับจาก 3,500 ขึ้นไป 4,500 โอ้โห คิดว่าคุณลุงน่าจะแย่ แต่เรื่องนี้พี่ไกด์เขาก็บอกไว้แล้วว่าเราจะมีอาการเหมือนคนไม่สบายแล้วก็ปวดหัวเนื่องจากร่างกายเราไม่ชินกับระดับความสูงขนาดนี้นะคะ ต้องมีการ ให้ร่างกายเราปรับสภาพนิดนึงก็จะมีอาการปวดหัวตุ๊บๆ Sonya ก็เป็นค่ะ แล้วก็กินพอนสแตนก็หาย
ไม่ต้องกลัวจนเกินไปนะคะ ที่นี่แต่ละฤดูก็จะมีความสวยที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ช่วงหน้าหนาวหิมะตกก็จะสวยอีกแบบนึง
ล่าง
ช่วงหน้าร้อนก็จะสวยแบบฟ้าเปิด ก็จะเห็นวิวภูเขาแล้วก็หิมะปนแซมสวยๆนะคะ จริงๆ แล้วก็เป็นสถานที่ที่เที่ยวได้ทั้งปีนะคะ แต่ตอนที่ Sonya มาเนี่ยมันเป็นช่วงกลางเดือนพฤษภาก็มีลุ้นอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าจริงๆเราก็อยากเจอหิมะ และแล้วเราก็ได้เจอหิมะสมใจเลยขอบคุณพระเจ้า
Gets kick.
ไป เดินต่อ สวยมาก ตรงนี้ก็รู้เรื่องแล้ว
และสำหรับทริปนี้นะคะ Sonya ก็มีเพลงมาฝากชื่อเพลงว่าแสงนำทางนะคะ ศิลปินคุณปัญญาประคูณปัญญานะคะ แล้วก็ cover by Sonya นะคะ กับบรรยากาศสวยๆ แล้วก็ขอมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่สร้างธรรมชาติที่สวยงามไว้ให้คู่กับมนุษย์นะคะฮาเลลูยา
ในเวลา ที่ช่วงชีวิตได้เจอกับวัน ร้ายๆ ความมืดมิดไม่ยืนติดตาเอาไว้ให้มองไม่เห็นเส้นทางก้าวไป ยังวางใจ ลืมความหลังทุกวันที่ทรงนำพา ต่อให้วันนี้จะมีอะไรนักหนาข้าอยู่ในรักพระองค์จะนำ ไปอีกครั้งพระองค์เป็นโล่ป้องกันภัยให้ความเข้มแข็ง พระองค์จะเสริมความเรี่ยวแรงให้เดินก้าวไป วันพรุ่งนี้แม้ต้องเจอสิ่งใดหากเธอพร้อมก้าวไปตามพระองค์ทรงเป็นแสงนำทางความหวังในใจเสมอ กลัวอะไร ไม่มีสิ่งไหนต้านทานเมื่อทรงนำทาง ทุกอย่างฝากไว้วางใจพระหัตถ์ทรงฤทธิ์แม้สิ่งใดขวางพระองค์จะนำ ให้ผ่านไป พระองค์เป็นโล่ป้องกันภัย ความเข้มแข็ง พระองค์จะเสริมเพิ่มเรี่ยวแรงให้เดินก้าวไป วันพรุ่งนี้แม้ต้องเจอสิ่งใดหากเธอพร้อมก้าวไปตามพระองค์ทรงเป็นแสงนำทางความหวังในใจเสมอ พระองค์เป็นโล่ป้องกันภัยให้ความเข้มแข็ง พระองค์จะเสริมเพิ่มเรี่ยวแรงให้เดินก้าวไป วันพรุ่งนี้แม้ต้องเจอสิ่งใดหากเธอพร้อมก้าวไปตามพระองค์ทรงเป็นแสงนำทางความหวังในใจเสมอพระองค์เป็นโล่ป้องกันภัยให้ความเข้มแข็ง พระองค์จะเสริมเพิ่มเรี่ยวแรงให้เดินก้าวไป วันพรุ่งนี้
Sonya พาเที่ยว
หากเธอพร้อมก้าวไปตามพระองค์ทรงเป็นแสงนำทางความหวังในใจเสมอ
หนาวมากตอนนี้นิ้วเริ่มชา ถ้าอยู่นานกว่านี้คิดว่าน่าจะเป็นช่องฟิต ร่างกายน่าจะรับไม่ไหวเขาบอกว่าห้ามอยู่เกิน 20 นาทีนะลุงเนาะ 20 นาทีได้แค่นี้เราก็ดีใจแล้ว ตอนนี้ Sonya ก็กำลังนั่งกระเช้าลงนะคะ เป็นความประทับใจที่ไม่มีวันลืมเลยล่ะค่ะ ก่อนวันเดินทางที่เรามาเรามีความรู้สึกตื่นเต้น เราตื่นเต้นที่เราจะได้มา แล้วหลังจากที่เราได้มาแล้วเรากำลังกลับเราก็ยังคงรู้สึกตื่นเต้นอยู่ แล้วทุกครั้งที่เราหยิบมือถือขึ้นมาดู ความตื่นเต้นและความประทับใจนั้นมันยังอยู่ในใจเรา Sonya รักการเดินทางที่สุดเลยค่ะ
Gets kick.
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Sonya ด้วยนะคะ ในช่อง YouTube Sonya พาเที่ยวค่ะ แล้ว EP หน้า Sonya จะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้น รอติดตามชมกันนะคะ